แป้คือกันค่ะ
ว้าดหาอันบัดนี่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อยากมาสอบถามแนวทางแม่ค่ะโค้งสุดท้ายได้ฝันเติม หรือว่าอันได้ตัวเพิ่มบ่เนาะค่ะ
โค้งนี้ สุดก้อนกับฝันว่าอันงูเล่นน้ำทั้งตัวตายเนาะ
ครับ
อืมแม่น
เมื่อคืนนี่ผมก็มาฝันอีกดิ
อืม
ชุดก้อนนี่เขาตีตัวใดก็เฮืออันงูย้ำความฝันเที่ยวก้อนอีกจักรอบก็ได้ค่ะ
ฝันว่า
เพื่อ FC ตีซอยค่ะ
เดี๋ยวก่อนดิ
อืม
เดี๋ยวก่อนนี่ งูเล่นน้ำสองตัวอยู่หนอง งูคืนนั้นมาจากน้ำตายสองตัวเฮี้ยงกัน
อืมอืมครับ อืม
งวดก่อนหาเนาะบัดนี้หวดนี่ผมกับฝันได้คือเก่าละ
เออ
คล้ายๆกันนั่นละ คือผมไป
อืม
โคกไปหยังสิละไปเห็นหนองน้ำ ไปกับหมาตัวหนึง
เออ
หมาผมไปตกเหวตายบัดเนี่ย
เออ
ผมเอาหมาขึ้นเมีย
เอ้า
เออ
ขึ้นมาหมาตายผมก็ไปนั่งอยู่ ห่มไม้อยู่ ตายและหมาน่ะ หมาเราขึ้นมาอีกหรือบาดเนี่ย
อืม เออ
หมาแบบเลียนผมเลียนหมาบาดเนี่ย
เออ
ไปตกคลอง
อืม
คลองอยู่วังเพิ่นว่าซั่นวัง ปู ในหลายเด้อเบิ่ง
วังพญานาค
อืม
แม่น
อืม
มีพุ่มอยู่นี่เนาะอยู่อัน
ตกลงไปบัด
อืม
มากอาจารย์ต้อม
งูตรงอ่างงี้สองตัวละ เกี่ยวมาผม
เออ
สองตัวเลยที่แรกมันอยู่ใต้น้ำบ่เดี๋ยวเห็นพ่อม่วมัน ลอยลอยขึ้นมาเรื่อยไหม
อืม
โตบักง่ายเลย
อืม
ยกข้อโพโวโวเป่าใส่ผมฝูฝูอยู่ไหม
เออ
ผมเลยเอิ้น ลอยแนวท่านมีคนอยู่หั่นน่ะแล่นออกมาสองคนน่ะ แต่มาฟาดงูฟาดบ่ถือแบบมันอยู่เลิกอยู่ไกลเติบเนาะ
เออเออ
มันไม่ว่ายาว
อืม
งูตรงหันกับเป่าใส่ผมฝูฝูอยู่ดิ
อืม
ส่วนผมย่านเนาะวันนี้โดนมันนี้เป่าอยู่หั่นบัดนี้ เพิ่นรวยขึ้นฟังบัดนี้ ยกข้อโพโวอีกอยู่บาดนี้
อืม
ยังเป่าใส่ผมอยู่ผมจนนั้นต้องโดนผมก็แล่นหนี้แหล้วผมย่านเนาะ
เออเออเออ
อืม
รวยขึ้นฟังทั้งผลบ่ล่ะ
อืม
งูไง แต่ว่าก็ยกข้อตัวเดียวดิ
อืม
เวลา
ยกข้อตัวเดียว
เพิ่นเรียกนี่เพิ่นสิเรียกไปนำกัน
เราเรียกเป็นคู่กันไป
ป้วนไปเลย
แต่ยกหัวตัวเดียว
ยกหัวตัวเดียว
อืม
ตีเป็นตัวใดเนาะค่ะบาดนี้คุณพ่อสิตีเป็นตัวใด
เฮาสิแปลเป็นจังไดล่ะฮึ อืม
ขั้นตีติ
ครับ
คันผมตีเนาะ ผมก็ตีตัวอัน ตีฮอดก้อนเนาะ
เออ
ผมตี07
เออ
07กับ 77
07กับ77
กับ27
อืมก็27
กับ67 ตอนนั้น
67
อันเนี้ยงก็ค่ะ
ตอนนี้เป็นงูบอลพญานาคมันวะ
เป็นงู
เป็นงู
เป็นงูตรงอ่างไงเลย
งู
งูจงอาง
งูจงอางตัวใหญ่อืม
อันตัวนี้แม่ก็ค่ะ อันเนี้ยงก็77
77
77ค่ะ
กับ02โอ้007
0
07
0 7บ่
0ตัวเดียวไหมครับเนี่ย
ตี
07
อืม
อ๋อ
27 กับ
เอา
ค่าทิ้งเลยค่าทิ้ง
07
27กับ07
เขียนผิด 07 77กับ07กับ27
อืม อืม
กับ67
67
27
อืม
ผมก็ตีท่ามีแหละ
กับอิหยังก็
67
67เฮ้อ 67นี่งามอยู่
แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้ที่ตีเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
ขอให้ FC ช่วยกันแปลนะครับช่วยกัน
เสียง เสียง
มาฝัน
ตีเนาะ
ย้ำอีกสันเถาะ
ครับ
กับบ่หนี7 เนาะ
เพราะว่า งวดนี้กับเพิ่นมาย้ำผมอีกเด้แต่ว่างวดก่อนผมซื้อบ่กลับเด้
อืม
อืม
แม่นบ่เพราะก่อนผมถือผมถอมา2งวดแล้วเด้
อืมอืม
แต่ว่างวดมาผมก็ถือแต่ว่าผมบ่ได้กลับบ่ได้ผมบ่กลับทีเดียวเท่านั้นเด้ผมว่า
เออ อืมแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันนี่ขึ้นมานี่งูบ่ตายแม่นบ่
บ่ตาย
บ่ตายแต่ว่าเป็นงูคู่เก่าบ่ คือคู่ใหม่
ใหญ่กว่าเก่า
ใหญ่กว่าเก่าอีก
แม่น
ป๊าดโธ่
งูไง
จนย่านเลยป่ะครับ
มันใหญ่ จนย่าน
อืม
เพราะว่าผมฟูฟูใช่ไหมพึ่งบักใหญ่อยู่พุ่นเนาะ
อืมอืม อืมอืม บาดนี้ฝันบ่ตาย
บ่ตาย
เป็นงูเป็น
งูเป็นสองตัว
ขึ้นมานี่ คู่กันขึ้นไปเลยแต่ว่าตัวหนึงเพิ่นยกหัวขึ้นจังซี่
แม่น ตัวนึงยกข้อยกสูงเลย
เออยกหัวโหขึ้น
ยกข้อขึ้นเป่าจะ
ยกใส่พ่อเลย
ผมฟูฟูสิแม่
โอ้
แต่ว่าอีกตัวนึงก็เพิ่นก็เลี้ยไปนำกันล่ะ
อืม เออเออ อืม
ป่านนี้อายุพ่อเท่าใดเนาะค่ะ
50ไป
50
อืม
เออสิบ่มาตัวเก่าเนาะบาด
จังว่าเนาะ
อายุพ่อ
อืม
อืม
50
บ้านเลขที่น้ำเด้อ
บ้านเลขที่อัน67นะ
เออ
บ้านเลขที่ 67
เอ้าบ้านเลขที่ก็
บ้านที่ 67อีก
167
67
บาดนี่อืม
นะ
ฮะ 167
บ้านเลขที่ 167
167
นะ
พูดให้มาแตกบึ้มบึ้มอยู่ว่าซ้ำ
บ้าน
อืม
แต่ว่าคนฝันเกี่ยวผมมันหลายเด้
167
โอ้คนมาบ้านอีกเลย
อยู่หน้า
อยู่หน้าทีเดียวนี่
ครับคน
ฝันเกี่ยวกับพ่อนี่หลายคนแล้วป่ะครับ
ฝันเกี่ยวผมหลาย
อืม
บ้าน
ฝัน
อืม
นี้
เกี่ยวเนาะ
อืม
ครับ
บ้านผมนี่โอ้หน้าผมนี่อยู่ทางใต้ที่มีแต่น้ำ
อืม
มีแต่กุ้งแต่ปู
อืม
อืม
เขาจะฝัน
อืม
เขาจะมาหาเลย
อืม เด็กต้องอยู่น้ำเจ้า
ฝันเกี่ยวพ่อเลขก็ต้องอยู่น้ำพ่อเนาะ
ผมมั่นใจเรียกผมว่าเสียหัวนี่ผมมั่นใจ 100% เหมือนกัน
มั่นใจตัวไหนเอาที่สุดเลยเออ
เอามั่นใจตัวใดครับ
ตัวใดเนาะค่ะพ่อ
นี่ละที่เขียนลงไปนะ
อืม
เอาพิเศษเนี่ยค่ะ
พิเศษครับบ้านเลขที่
พิเศษกับตัวนี้แล้วนะครับ
บ้านผัว
แม่นเบิดแล้วนั่นนะแม่น
67 บ่
เพื่อนเพื่อนมั่นใจหมดเลย
6 67กับ0
เจ็ด
07กับ27นั่นละ
โอ้มั่นใจหมด
67 07 27
แม่น
อืม
แต่ว่าเกียรตินี่ผมมั่นใจว่า
ต้องมาเนาะ
เขาอยู่แล้ว
อืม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 
เอาวงกลมไว้
เกียรตินี่
แต่ว่ามีเจ็ดอยู่ท้ายเบิดเนาะ
อันโตพ่อมาก
แม่น
อืม
ค่ะวงกลมโตพ่อมากไว้เนาะ
อืม
อืม
เลขตรงนี้7ฝันเท่าได้กับพญานาค
มีแต่เกียรติ
อืม
เนาะ
เลข
แม่นแม่นแม่นอืม
เห็นแต่งูเนาะงูสิเป็น7
มีแต่งู
อืม
เล่าก็สิว่าสุดก่อนก็ ซื้อบ่กลับหวยเราสิมาย้ำอีกตัว
อืม อืมแม่นแหล้วเนาะเราย้านบ่ได้เนาะ
ย้านบ่ได้
อืม
ซื้อบ่กลับ <laughs> ซื้อบ่กลับตับแตกเพิ่นว่า
อืม
งวดนี้ต้องกลับเด้อค่ะคุณพ่อ
หวยต้องกลับ
กลับไปกลับมาเอาเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะเอา
กลับไปแล้วเรียบร้อยเห็นปะ
ครับ
ฝันดีเนาะค่ะ
หยิบลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ
นี่ลอตเตอรี่
ดึงลอตเตอรี่ไว้จักใบไว้ยังค่ะเดี๋ยวนี้
ผมซื้อไปแล้ว
โอ้ซื้อตัวใดเดี๋ยวเอามานำบ่
ซื้อตัวนี้ละนี่ตัวเขียนนี่ละตัวไทยมัน
ค่ะพ่อเพิ่นจัดไปแล้วเนาะค่ะ อันนี้กับพ่อสมควรเพิ่นเป็นสร้างยกหลังคาให้อาจารย์ต้อมเนาะเป็นพี่น้องเป็นหน้า
เป็นน้า
เป็นหน้าเป็นหน้าครับ
เป็นน้าของอาจารย์ต้อมครับ
ค่ะเพิ่นเป็นหน้าอาจารย์ต้อมตั้งแต่มาเฮ็ด ไอ้อิหยังก็เพิ่นเอิ้น
มายกเสาเอก
สถานปฏิบัติธรรมเนาะ
อืม
แล้วมันยกเสาใส่เพิ่นน่ะ
สถานปฏิบัติธรรมนี่ก็ ป้าดปูอยู่นี่เพิ่นนำไปเฝ้าภูมิอยู่นี่เพิ่นนำไปเข้าฝันแม่นตลอด บ่ธรรมดาเนาะค่ะภูมิอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
แต่รอมางวดดูเขาแล้วสองงวดแล้ว
สองงวดแล้วนะคะ
มางวดนี้ด้วย
วันนี้งวดที่สามนะครับ
ค่ะน่าสนใจเนาะค่ะงวดที่สาม
งวดสาม แต่ว่าขอปู เขางวด
ครับ
เก้างวด
นะ
โอ้ยค่ะบาทนี่ FC สิได้รุ่นหลายงวดอยู่เด้อตั้งว่าเก้างวด
อืม
ค่ะขอบคุณแนวทางดีๆเด้อค่ะ คุณพ่อค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณได้หลายค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะนี่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ FC พิจารณากรซื้อผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งในคลิปหน้าคลิปผ้ารวยก็ขอบคุณ FC ทุกท่านโชคหมานนำด้วยสุขผู้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
7 7 สุดท้าย